สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยอดไผ่และเอ็นสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป คำถามที่มีเข้ามานะครับประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ภายในสิบห้าวันไม่ได้ ต้องยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เลยหรือไม่นะครับ ท่านที่สอบถามเข้ามา ในคำถามเนี่ยมาจากมาตรา ห้าสิบสาม ของพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล สองห้าสามเจ็ด รวมแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง เนื้อหาตามวรรคสองวรรคสามท่านต้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ในวรรคสองเนี่ยบอกว่า ถ้านายอำเภอต้องกำหนดให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ดำเนินการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งแรก ภายในสิบห้าวันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และให้ที่ประชุมเลือกประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลและรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และในวรรคสามที่เป็นประเด็นคำถามนะครับบอกว่ากรณีที่สภาองค์การบริหารส่วนตำบล ไม่อาจจัดให้มีการประชุมครั้งแรก ได้ตามกำหนดเวลาในวรรคสอง ก็คือภายในสิบห้าวันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งใช่ไหมครับ หรือมีการประชุมสภาแต่ไม่อาจเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้ นายอำเภออาจเสนอ ผู้ว่าราชการจังหวัดให้มีคำสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ที่จริงตัวบทใช้คำว่าอาจใช่ไหมครับนายอำเภออาจเสนอ เพราะฉะนั้นจะเสนอหรือไม่เสนอก็ได้อยู่ที่เหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นอย่างไร แต่ประเด็นคำถามที่ท่านถามมาเนี่ยนะครับ มันเชื่อมโยงกับกรณีที่เพิ่งจะ เลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่งเสร็จไปหมาดๆที่สำคัญกกต.ก็ รับรองผลการเลือกตั้งครบทุกจังหวัดแล้ว แต่ก็มีบางองค์การบริหารส่วนตำบลที่กกต.ยังไม่รับรองผล ของสมาชิกอบต.ครบทุกคน ท่านก็เป็นห่วงเรื่องการประชุมสภา อบต.ครั้งแรกว่า ถ้าทำไม่ได้ภายในสิบห้าวันเนี่ย ต้องยุบสภาอบต.ท่าน และท่านเป็นสมาชิกสภาอบต.ได้รับเลือกมาเนี่ยอย่าง สมเกียรตินะหาเสียงก็เหนื่อย ท่านจะต้องเสียประโยชน์ตรงนี้ มันไม่เป็นธรรมกับท่าน ผมนำเรียนท่านแบบนี้นะครับว่าไม่ใช่เรื่องยุบสภาอบต.เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กำหนดเวลาที่กำหนดไว้ในวรรคสองตามมาตรา ห้าสิบสาม เนี่ย เป็นเพียงการเร่งรัดให้นายอำเภอเนี่ยนะครับจัดการเรียกประชุมสภาอบต.ให้รวดเร็ว มิให้ล่าช้า ไม่ได้บังคับเด็ดขาดว่าหากเกิน สิบห้า วันแล้ว ประชุมสภาครั้งแรกไม่ได้ต้องยุบสภาอบต.ถ้าเข้าใจตามนี้เนี่ยท่านต้องเปลี่ยนเปลี่ยนความเข้าใจใหม่ เพราะระยะเวลานี้เป็นการเร่งรัดให้มีการประชุมสภาโดยเร็วนะ ไม่ใช่เวลาบังคับเด็ดขาด ท่านอุ่นใจได้นะครับถ้ากรณีมีเหตุจำเป็นมีเหตุสุดวิสัย ทำให้ไม่สามารถประชุมสภาภายใน สิบห้า วันได้ ถ้านายอำเภอสามารถทำให้เหตุสุดวิสัยนั้นมันสิ้นสุดลงได้นะครับแม้ว่าเวลาจะเกินกว่า สิบห้า วัน ท่านนายอำเภอก็สามารถที่จะเรียกประชุมสภาอบต.ได้การกระทำภายหลัง สิบห้า วันก็ชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นท่านสมาชิกสภาอบต.ทั้งหลายที่ได้รับการรับรองในตอนนี้นะครับท่านหายห่วงได้นะ ไม่ใช่ยุบสภาง่ายๆนะครับ นี่อาจจะทำให้ท่านสบายใจมากขึ้นนะครับท่านเข้าใจตรงกันนะครับว่าเวลาดังกล่าวเป็นเพียงการเร่งรัดเท่านั้น ไม่ใช่บังคับเด็ดขาด ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ